สวัสดีสมาชิกและ FC ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับหวยเด็ดและสาระนะคะ วันนี้มีแนวทางหวยลาวสปป.ลาว ของวันที่ 2 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2563 มา ให้ดู เอาเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อนะคะ วันนี้มาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้ลองทำย้อนหลังแล้วนะคะ เลข ก็เดินดีค่ะ ก็เลยเอามาลงให้ อันนี้เป็นหวยลาวคลิปแรกเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ เริ่มจากเลขเด่นเลย เด่นนะคะ เด่น ตัวรอง อันนี้ตัวรอง ตัวกัน ก็จะเจาะเป็น ฟัน 82 83 89 5 ก็จะเป็น 52 53 59 4 ก็จะเป็น 42 43 49 ขออนุญาตนะคะ ทั้งหมด 9 ชุดนะคะ บนล่างกลับ แค่นี้ค่ะ อันนี้คือตัวเด่น เอาเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะคะ <coughs> อันนี้เป็นคลิปแรกแต่ว่า แอดทำย้อนหลังดูแล้ว มันก็ ไม่ให้ดูย้อนหลังนิดนึง ต้องลองคิดดูนะคะ อันนี้คือย้อนหลัง วันที่15เข้าบนล่าง วันที่17เข้าข้างบน วันที่18ก็เข้าบนล่างเลยนี่นะคะ วันที่22นี่ที่25แล้วก็วันที่29 54ไปออกข้างหน้าค่ะ วันนี้ไม่เข้านะคะวันที่29อันนี้ของวันที่2งวดถัดไปนี้นะคะ ลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะคะถ้าใครชอบก็ลองซื้อติดติดตัว2 บาท 3 บาทก็ยังดีเนาะ ขอบคุณ FC แล้วก็สมาชิกทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เสมอมานะคะ ก็จะพัฒนาสูตร ให้ดีไปเรื่อยๆจะหาเลขดีๆเลขเด็ดๆคำนวณแบบ ให้มันน้อยลงกว่านี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไป แค่นี้ค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ